เอาละครับ test หนึ่ง เอาละครับผม สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านที่อยู่ทางบ้านทุกท่านด้วยนะครับผม วันนี้ก็พบกับผมใน Roblox map All Star เหมือนเดิมนะครับผม เหมือนเดิม เราก็จะมารีวิวตัวเหมือนเดิมนะครับผม วันนี้จะมารีวิวตัวอะไรเหรอ นั่นก็คือ เกร อยู่ไหนวะแป๊บนึง อืม เออ ใช่ผมลืมบอกว่ามันอัปเดตใหม่แล้วนะ ตู้ Z ก็ เนี่ยไอตู้ Z เนี่ย มันต้องมันต้องใช้ เออมันเรียกว่าอะไรนะ เออ มันใช้ มันไม่ต้องใช้เพชรเขียวแล้ว มันใช้เพชรแบบนี้ได้เลยนะครับผม โอเค อุ๊ย วู้ดิว ก็สุ่มเลยแล้วกัน เออ ไอตัวที่มี เออ มันชื่อว่าอะไรนะ อืม ผมจำชื่อมันไม่ได้วะ ขอสุ่มเกลือก่อน อู้มาเลย เยี่ยม ต้องใช้กี่ตัว มันชื่อว่าอะไรก็ไม่รู้อ่ะผมจำไม่ได้ แต่ หลังจากที่มันอัปเดต ผมจำได้ว่ามันปรับให้แรงขึ้นนะ ใช้สองตัว โอเค ขอสุ่มก่อนนะ สุ่มไป แปะไม่ออก สุ่มอีกครั้งหนึ่ง ไป แปะเห็นไหมเฮ้ยโคตรเฟี้ยวเลย มามามา เรามาเข้าเรื่องกัน วันนี้เราก็จะมารีวิวเกรหกดาวนะครับผม เดี๋ยวผมขอหาแป๊บหนึ่ง เกรตอนนั้นเป็นสี่ดาวหรือห้าดาว เออ สี่ดาวที่เทรดได้เหรอ เออไม่ อันนี้แคป อันนี้แคป นี่นี่เกรสี่ดาว อันนี้ก็คือแบบมันได้จากเอ่อคริสต์มาสนะ ถ้าผมจำไม่ผิดมันได้จากอีเวนต์คริสต์มาส มาเรามาดูกันว่ามันใช้อะไรบ้างนะ ก็ใช้เกร สี่ดาวสองตัวแล้วก็ใช้ snowman ถ้าผมจำไม่ผิดร่างหนึ่งกับร่างสองมั้งนะ แล้วก็ อีกอย่าง เออแป๊บนึง แล้วก็ใช้ตัววัตถุดิบจาก story ที่เท่าไหร่ก็ไม่รู้ เดี๋ยวไปดูก่อน เออใช่ ไอเพชรไอเพชรเนี่ยมันได้จากเอ่อกล่องของขวัญตรงนี้นะ แล้วก็ได้จากการเพิ่มเลเวลด้วย โอเค โอเค มันอยู่ story ที่แป๊บหนึ่ง ขอดูแป๊บนะ อืม อยู่แถวๆนี้มั่ง ไม่ใช่อ่ะ มันก็ไม่ใช่ อันนี้ไม่ใช่ อืม อ่านี้ story นี้นะ มันเป็นตัวเรื่องอะไรสักอย่างอะ เรามาเริ่มผสมเลยดีกว่า มาสาม สอง หนึ่งเฮ้ยไม่ เราต้องเลเวลก่อนสิเลเวลตัวไหนเยอะกว่า อ่ะตัวนี้ถูกละ มาอันนี้ผมมีเลเวลเอ่อห้าสิบหกนะโอเคมาเราจะมาเริ่มการ อีโวกันเลยนะครับสาม สอง หนึ่ง เพียงเรียบร้อยเกรหกดาว ไม่รู้นะว่ามีเอฟเฟกต์ไหมผมขอลดเสียงแป๊บอ่ะโอเค ปึ๊บอืมได้แล้วเกรหกดาวเรามาดูกันว่าเกรหกดาวมันมีเอฟเฟกต์ไหม มัน trade ได้ป่ะถ้าผมจำไม่ผิดอะ น่าจะ trade ได้มั้ง อืมเกรของเราอยู่ไหนนะ อืมอ้าวเนี่ยเจอแล้ว นี่เราได้เกรหกดาวมาแล้วนี่ เออผมขอกลับโลกสองก่อนนะเอ้ยไม่ใช่ดิ เราต้องมาอธิบายเรื่องกาชาใหม่ก่อน นี่นี่คือกาชาใหม่มันมีสองด้านนะ อันนี้คือกาชาที่หนึ่ง อันนี้คือกาชาที่สองโอเค เนี่ย แล้วมันต้องใช้เออ ผมขอเรียกว่าเพชรม่วงแล้วกัน เพชรลุงดิ ผมขอเรียกว่าเพชรม่วงแล้วกันมันก็เหมือนเหมือนกันแหละมันเหมือนเพชรสีม่วงนั่นแหละ เออมันต้องใช้เพชรม่วงในการสุ่มนะครับก็ สิบ อันนี้ฟรีเหรอหรือว่าอะไร เออฟรีเยี่ยม นี่นี่นี่อุ้ยบอลสีแดง เฮ้ย โอ้โอเคเกลือผมรู้ได้ไงเหรอเพราะว่าไอ้พวกอืมยังไงเดี๋ยว พวกตัวละครพวกนี้มันไม่เปลี่ยนร่างมันจะมีสองระดับ เออเดี๋ยวผมเอามาดูให้แล้วกัน เออสุ่มเลยหนึ่ง อันนี้คือสูตรสุ่มผมนะผมจะแบบโยกโกคูก่อนโยกโกคูโยกโกคูทุบไป รู้ซิว่าบอลสีแดงจะให้อะไรกับเรา แปะจัดมาสามดาว แปะทันจิโร่เอ้ย อันนี้ตัวบัฟระยะ เลสโกจัง โอเคโกคู แล้วก็อุ้ย เฮ้ย อันนี้ตัวในเอ่อกาชาในตู้นี่นะ เดี๋ยวผมเอาให้ดูเดี๋ยวผมออกเอาให้ดูมันสามารถทำเป็นเจ็ดดาวได้แล้วนะตัวละครพวกเนี้ย ย้ำเจ็ดดาวเจ็ดดาว อ่ะเรามาดูกัน นี่มันคือตัวนี้นี่ที่ผมสุ่มได้เนี่ย มันคือตัวนี้ ดูตู้ต่อไปดีกว่า โอเคมา ผมขอกลับไปโลกสองก่อนละกันนะครับผมไป ไปสิไปสิไป โอเคครับผมตอนนี้ผมก็มาอยู่ในด่านเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมโอเค เรามาเริ่มวางตัวเลยดีกว่า อืมอ่ะ ผมขอเพิ่มเลือดมอนก่อนละกัน เพราะไปผมเพิ่มเลือดมอนเป็นปกติอยู่แล้ว ก็ประมาณสักเท่านี้ก็พอ แล้วก็เปิดเอฟเฟกต์ มา เกรดตอนแรกใช้เงินวาง ห้าพันนะครับ ก็ วางไป อ่าเป็นแบบนี้หนุ่มไม่ใส่เสื้อ แล้วก็ damage ตอนแรกอันนี้เวล เอ่อห้าสิบหกนะครับผมของผมเนี่ย damage สองหมื่น เจ็ดสิบสองแล้วก็ระยะอยู่ที่ห้าสิบสองจุดห้า แล้วก็ ความเร็วในการโจมตีก็ เก้าจุดห้า วินะครับผม มา เราขอเสกมอนก่อนแล้วกันเสกมาสองตัว ฮะแช่แข็ง เฉดโคตรเท่ เฉดโคตรเท่เลย มันแช่แข็งได้รัวๆไหมหรือว่าแบบแช่ครั้งหนึ่งแล้วมันจะแช่ไม่ได้เลย ก็เป็นแบบนี้แล้วกันก็เป็นแบบรวบรวมพลังแล้วก็ปล่อยน้ำแข็งออกมานะ อัพขั้นที่หนึ่งใช้เงินอัพ อู้ อู้แพงอยู่นะเนี่ย อัพขั้นที่หนึ่งใช้เงินอัพหนึ่งหมื่นห้าพันนะครับผมบวกระยะมาสองบวก damage สี่หมื่นสองร้อยยี่สิบสองอัพไป อัพขั้นที่สองใช้เงินอัพสี่หมื่นห้าพันบวกระยะห้าแล้วก็บวก damage หกหมื่นหกพันห้าร้อยเจ็ดสิบสอง อัพขั้นที่สามใช้เงินอัพเก้าแสนห้าพันเอ้ยใช้เงินอัพเก้าหมื่นห้าพัน บวกระยะห้าแล้วก็บวก damage อีกหนึ่งแสนห้าหมื่นหกพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสองแล้วก็เปลี่ยนท่าเป็นสแปมนัก พนัน what the สแปมนักพนันเหรอ อืม เขาเรียกมอนออกมาแล้วกัน อ่าอันนี้แช่แข็งอันนี้แช่แข็งรู้ มอนหายเลยนี่ ผมขอปรับเลื่อนมอนก่อนแล้วกัน ก็ประมาณสักอืม เท่านี้ก็น่าจะพอนะ แล้วก็เสกมาเยอะๆเลย อ่าประมาณสักเท่านี้ก็น่าจะพอแล้ว โห ไม่พอว่ะ เอาไปให้เลื่อนมอนเยอะๆไปเลย สักประมาณ สามแสนก็น่าจะพอ เสกมาหลายๆตัว เออลืมปรับเป็นโคนเนอร์ เฮ้ย ไม่ได้เล่น All Star นานแล้ว แล้วก็อัพไปขั้นที่สาม เป็นการใช้ค้อนน้ำแข็งทุบนะโอเคก็น่าจะเห็นกันอยู่ แล้วก็อัพขั้นที่ สี่ใช่ไหม อัพขั้นที่สี่อุ๊อัพตันเลยนี่ ใช้เงินอัพ ใช้เงินอัพหนึ่งล้านสามแสน ห้า หนึ่งล้านสามแสนห้าพันใช่ไหม ไม่ใช่ดิ หนึ่งแสนสามหมื่นห้าพันเออ อันนี้ก็ใช้เงินน้อยอยู่นะ แค่หนึ่งแสนสามหมื่นห้าพันเอง ก็อัพไป เอ้ย ยังไม่ได้ต้องอัพ บวก เอ่อ ระยะมาหก บวก damage บวก damage หนึ่งพัน ไม่ใช่ดิ ลิ้นพันหมดแล้ว บวก damage หนึ่งแสนห้าหมื่นหกพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสองนะครับผม แล้วก็อัพไป ตันแล้ว ปีศาจไร้เสียว้าว เรามาลอง buff กันเลยดีกว่า กาซาเกโย ไป วาง ลอง buff สิ buff สองขั้นเหมือนเดิมนะ buff อ่า วู damage ไป damage ปาไปที่หนึ่งล้านสามแสนหนึ่งหมื่นเก้าพันสี่ร้อยสามสิบหกนะครับผมวู้ฮู้ ก็ ใช้ได้ ผมขอลองดูเอ่อ อะไรนะ effect skill หน่อยนะ สักประมาณสิบตัวน่าจะพอแล้ว เอาไปสิบสามตัวเลย อ่า อ่าเอฟเฟกต์นี่มันอะไรกัน เอฟเฟกต์อันแสนสวยงาม ใช้ค้อนน้ำแข็งทุบจริงๆทุบจริงๆด้วย ทุบไปเรื่อย แล้วผมก็ buff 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 แล้วก็หายหมดเลย โอเคครับผมก็จบกับการรีวิวเกรหกดาวแล้วนะครับผมเป็นไงบ้างครับ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด sub กดกระดิ่งกุ้งกิ้งเพื่อจะไม่ให้พลาดคลิปต่อไปที่กำลังจะออกของผมนะครับผมขอบคุณที่มารับชมคลิปของผมนะครับผม สวัสดีครับ